สวัสดีครับในคลิปวิดีโอนี้ก็มาอยู่กับชุดไขควง วี ดี อี ของ Wera นะวันนี้ก็มีไม้สมกันสามชุดด้วยกันจุดเด่นของสามชุดนี้ก็เหมือนเหมือนกันเลยนะครับหลักๆก็คือเป็นไซส์แบบ compact นะครับก็คือมาในรูปแบบกระเป๋าเนาะเน้นพกพาไปทำงานได้ง่ายนะครับก็คือเวลาเราไปทำงานช่างไฟต้องการที่จะพกไขควง วี ดี อี ไปด้วยอย่างเงี้ยครับก็คือพกกระเป๋าชุดนี้ไปครบจบเลยนะครับซึ่งภายในชุดของเขาก็จะแบบ เป็นไขควง วี ดี อี ที่สามารถถอดเปลี่ยนด้ามได้เหมือนกันทั้งหมดสามชุดด้วยกัน มาดูกันที่ชุดแรกเลยก็จะเป็นชุดตัวนี้เนาะที่ผมแกะกล่องออกมาซึ่งก็จะเป็นชุดสิบแปดชิ้นนะครับในกล่องก็จะมีเป็นตัวชุดกระเป๋าตรงนี้เนาะแล้วก็มีเป็นติ๊กเกอร์นะครับกับตัวตีนตุ๊กแกนะครับที่เอาไว้สำหรับแปะเก็บไว้ได้นะครับแบบนี้ด้านหลังก็จะเป็น สาม เอ็ม เนาะเวลามีโต๊ะทำงานก็ไปติดได้นะครับแล้วเราต้องการจะเก็บก็เอาไปแปะได้เลยนะครับ และก็ในเรื่องของตีนตุ๊กแกตรงนี้เวลาเราพกกับกระเป๋า Wera นะก็สามารถเอาไปติดเข้ากับตัวกระเป๋าได้เลยนะครับซึ่งสะดวกต่อการพกพาได้ง่ายนี่นะครับตัวกระเป๋านะครับก็จะเป็นผ้าแบบโพลีเอสเตอร์เนาะด้านหน้าก็จะมีโลโก้ Wera และก็เป็นชุดไขควง วี ดี อี แบบนี้ด้านหลังของเขาก็จะเป็นลักษณะเป็นตีนตุ๊กแกนะครับที่เอาไว้ติดได้เนาะแล้วก็จะมีรูนะสำหรับใครที่ถนัดในเรื่องของใส่ตัว belt นะครับหรือว่าเข็มขัดก็ทำได้เช่นกัน เปิดออกมาภายในตัวนี้ก็จะประกอบไปด้วยชุดไขควงทั้งหมดสิบแปดตัวนั่นเองนะครับก็มีด้ามมาให้หนึ่งด้ามเนาะ ด้านนี้นะครับก็จะมีเป็นไขควงแบนสี่ตัวเลยสี่เบอร์ไซส์มาตรฐานและก็มีเป็นตัวกุญแจสำหรับตู้ control หรือว่าตู้ควบคุมด้วยนะครับซึ่งชุดนี้ก็ถือว่าให้มาด้วยเนาะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เวลาเราใช้งานก็ใช้งานร่วมกับตัวของตัวด้ามได้เลยนะครับปึ๊บ แบบนี้เห็นไหม ใครที่ทำงานเกี่ยวกับพวกตู้ control อะไรต่างๆชุดนี้ก็น่าจะตอบโจทย์นะครับ และก็จะมีในส่วนของตัวดอกไขควงนะครับที่เป็น พี แซด นะครับเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองมาให้เนาะและก็จะเป็น พี เอช เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเช่นกันและก็จะมีเสริมเข้ามาอีกก็จะเป็นในเรื่องของตัว พี แซด เอส สอง กับหนึ่งและก็เป็น พี เอช เอส หนึ่งกับสองซึ่งเป็นหัวเป็นลักษณะเป็นแบบ พี แซด บวก Phillips เนาะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับมันก็จะมีบาร์ตรงหัว ช่วงนี้นิดนึงซึ่งก็เป็นหัวสำหรับพวกงานเบเกอร์เนาะส่วนใหญ่จะได้ใช้กันและก็จะมีในส่วนของไขควงเช็คไฟมาให้หนึ่งตัวนั่นเองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชุดที่ให้มาค่อนข้างจะครบเลยขาดแค่พวกในเรื่องของหัว torque เนาะแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าหัว torque ก็มีมาให้ชมเหมือนกันในวันนี้แต่ชุดนี้ไม่มีมาให้นะซึ่งตัวด้ามของเขาก็จะเป็นด้ามที่เป็นของ Wera เลยเนาะคือเป็นการดีไซน์ตามสรีระการจับได้ดีนะครับเวลาเราจับก็จะรู้สึกว่าออกแรงได้ดีจับได้ถนัดนะครับแล้วก็จะมีเป็นสอง layer นะครับเป็นด้ามหุ้มฉนวนกันไฟฟ้าถึง หนึ่งพัน โวลต์ด้วยกันซึ่งไฟบ้านเราแค่สองร้อยยี่สิบเองเนาะซึ่งกันได้แบบเหลือๆเลยตรงเหลี่ยมตรงนี้นะครับก็จะมีในเรื่องของการกลิ้งมาให้ด้วยเนาะเวลาที่เราวางนะครับมันก็จะไม่กลิ้งนั่นเองนะครับแบบนี้ ก็ช่วยได้นิดหนึ่งในเรื่องของการใส่เปลี่ยนดอกก็เป็นลักษณะเป็น copper แบบนี้สวมตึ๊บ นะครับในชุดนี้ก็มีทั้งหมด สิบแปด ชิ้นด้วยกันประมาณนี้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันที่ชุดที่สองกันนะครับก็จะเป็นชุด สิบหก ชิ้นเนาะเป็น วี ดี อี แต่ว่าตัวนี้เป็น Extra Slim นะก็คือเป็นก้านที่เรียวเล็กบางลงมานั่นเองนะครับตัวกล่องเขาก็เหมือนเหมือนกันนะครับด้านหลังก็จะมีรายละเอียดในเรื่องของตัวขนาดและก็เบอร์ของตัวดอกไขควงที่ให้มาเนาะก็ตามนี้เลยนะครับ เปิดมาภายในกล่องนะครับก็จะเป็นลักษณะกระเป๋าเหมือนกันเนาะแล้วก็จะมีในเรื่องของตีนตุ๊กแกแล้วก็ติ๊กเกอร์หรือ ต่างๆมีแค่นี้นะครับสำหรับอุปกรณ์ภายในกล่องนะ ตรงด้านหน้านะครับก็จะมีลักษณะคล้ายกันเลยเนาะเพราะว่าเป็นไขควง วี ดี อี เหมือนกันก็จะเห็นได้ว่าเหมือนกันเลย ครับ เปิดออกมาภายในนะครับตัวนี้ก็จะแบบ คล้ายๆกันนะแต่ว่าตัวนี้จำนวนของตัวดอกไขควงลดลงและก็มีดอกไม่เหมือนกันนะครับอย่างแรกเลยคือตัวนี้จะมีในเรื่องของไขควงแบนเหมือนกันนะครับสี่ตัวแล้วก็มี Torx มาให้อีกสี่ตัวซึ่งขนาดและเบอร์ผมก็จะขึ้นให้ดูตามนี้เลยนะแล้วก็จะมีในส่วนของตัวดอกไขควงนะครับที่เป็น พี แซด เบอร์หนึ่งเบอร์สองเนาะแล้วก็ พี เอช เบอร์หนึ่ง สอง แล้วก็จะมีในส่วนของตัว พี แซด ที่เป็น เอส หนึ่ง กับ เอส สอง มาให้ด้วยนะครับแต่ว่า พี เอส เอส หนึ่ง เอส สอง ไม่มีให้นะซึ่งตัวนี้มีให้เนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวไขควงเช็คไฟมาให้เหมือนกันหนึ่งตัวนะครับ ซึ่ง ตัวด้ามเหมือนกันเลยนะครับแต่ถ้าสังเกตในส่วนของตัวนี้ที่เขาให้มาก็จะเป็นด้ามสลิมเนาะซึ่งจะมีขนาดที่เล็กกว่าเดี๋ยวผมเทียบกันให้ดูระหว่างตัว พี เอช สอง กับ ตัวสลิมตัวนี้นะครับกับตัวธรรมดา อ่ะอันนี้คือตัวที่เป็นสลิมเนาะก็จะเห็นได้ว่าตัวก้านเขาจะเล็กกว่าตัวธรรมดาแบบนี้ข้อดีของตัวด้ามสลิมก็คือก้านมันเล็กเนาะเวลาเราเข้าในร่องลึกก็จะทำได้ดีกว่านั่นเองนะครับอ่ะอันนี้คือแบบธรรมดาเนาะ นี่คือแบบสลิมก็จะเห็นได้ว่าปลายดอกเท่ากันนะครับแต่เขาจะทำรีดในส่วนของที่เป็นพลาสติกหุ้มตรงเนี้ยให้มันเล็กลงมานี่ประมาณนี้เลย ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับชุดที่สองเนาะข้อดีของมันก็คือเป็นก้านที่เล็กลงมานั่นแหละส่วนในเรื่องของตัวเบอร์นะครับก็แตกต่างกันนะครับใครใช้ตัวไหนบ่อยก็ลองพิจารณาดูนะ ในส่วนของตัวด้ามต่างๆเหมือนกันเลยกับชุดก่อนหน้านี้โอเคนะครับมาดูกันที่ ชุดที่สามเลยก็ตัวนี้มีจุดเด่นก็คือเป็นไขควงที่เป็นสแตนเลสตัวนี้จะเป็นชุดแปดชิ้นเนาะแล้วก็เป็น Extra Slim ด้วยนะครับก็คือเป็นก้านที่เล็กด้วยนะเปิดออกมาภายในนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวกระเป๋าไขควงแบบนี้ แล้วก็มีในเรื่องของตัวติ๊กเกอร์กับติดตุ๊กแกมาให้เหมือนกันนะครับ ตัวกระเป๋าเขาก็จะมีขนาดที่เล็กเนาะเนื่องจากมันเป็นแค่แปดชิ้นเองแล้วก็ตัวด้าม วี ดี อี เขาจะเปลี่ยนไปแล้วสังเกตเห็นว่าถ้าเป็นด้ามแดงฟ้าอย่างเงี้ยก็จะเป็นสแตนเลสนะของ Wera เนาะอย่างเช่นตัวสีเหลืองแดงตรงนี้ก็จะเป็นเหล็กคาร์บอนทั่วไปเลยนะเดี๋ยวลองมาดูนะ เปิดออกมาปุ๊บเห็นไหมฮะ นี่อันนี้ภายในชุดของเขาก็จะประกอบไปด้วยหัว torque ทั้งหมดเจ็ดเบอร์ด้วยกันนะครับก็จะประกอบไปด้วยแปด เก้า สิบ สิบห้าแล้วก็ยี่สิบ ยี่สิบห้าแล้วก็สามสิบนะสำหรับในส่วนของตัวเบอร์ของดอกไขควงเนาะ ซึ่งก็แน่นอนนะครับเป็นด้าม slim ด้วยเล็กแบบนี้เลยและก็เป็นสแตนเลสก็จะเห็นได้ว่า ตัวเหล็กเขาเงาวับเลยนะครับถ้าเทียบกับตัวที่เป็นคาร์บอนเนาะ นี่ อ่าเห็นไหมความแตกต่างนะครับซึ่งข้อดีของตัวสแตนเลสแน่นอนอยู่แล้วว่าในเรื่องของสนิมนั่นเองนะครับมันจะไม่เกิดสนิมเวลาเราใช้ไปนานๆเนาะถ้าเป็นเหล็กคาร์บอนอย่างเงี้ยเวลาเราไม่ได้ใช้นานๆเนาะทิ้งไว้ก็อาจจะเกิดสนิมได้หรือว่าใช้งานบ่อยจนแบบตรงหัวมันสึกหรอไปบ้างนะครับก็อาจจะเกิดสนิมได้ง่ายแต่ว่าตัวสแตนเลสก็จะไม่มีปัญหาในเรื่องนี้ซึ่งก็แน่นอนนะครับในเรื่องของการชุบแข็งก็ผ่านชุบแข็งรับรองว่ามีมาตรฐานค่าความแข็งที่ดีอยู่แล้วนะครับสำหรับตัว Wera เนาะตัวด้ามจับเองนะครับก็จะเหมือนกันเลยก็จะเป็นด้ามที่เป็น Kraftform ของ Wera แบบนี้แต่ว่าสีก็จะเปลี่ยนไปนะครับก็จะมีเป็นสอง layer แบบนี้เลยสีแดงนะครับก็จะเป็นพลาสติกแข็งเนาะสีฟ้าๆตรงนี้ก็จะเป็นยางปึ๊บ มีการกลิ้งเหมือนกันครับการใช้งานก็เหมือนกันเนาะ copper สวมใส่ ครับก็มีประมาณนี้นะสำหรับชุดนี้ก็จะเป็นไขควง torque นะส่วนใหญ่ก็จะได้ใช้ในพวกงานเบเกอร์ไฟเนาะที่เป็นยุโรปแล้วก็มีบางตัวที่ได้ใช้เหมือนกันหรือพวกงานอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับตัว torque จะได้ใช้กันบ่อยก็มีประมาณนี้นะครับก็จะเป็นคลิปรีวิวและก็แนะนำสำหรับตัวไขควง วี ดี อี ของ Wera ทั้งหมดสามชุดด้วยกันใครที่ใช้ไขควงมาตรฐานอย่างเช่นตัว พี เอช พี แซด นะครับหรือว่าไขควงแบนที่เราใช้กันบ่อยเนาะสองชุดนี้ก็น่าจะตอบโจทย์เลยนะครับชุดไหนก็ได้เนาะอีกชุดหนึ่งก็จะมีในส่วนของตัวไขควง torque ให้เนาะอีกตัวหนึ่งก็ไม่มีแค่นั้นเลยนะครับใครที่ใช้ตัวไหนบ่อยกว่ากันก็เลือกตามนั้นได้เลยส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับตัวเล็กตัวนี้ก็จะเป็นชุดสแตนเลสนะคุณภาพดีนะไม่มีสนิมและก็เน้นความสวยงามตัวนี้ก็น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าจะโดนก็ใครที่สนใจตัวไหนอยู่นะครับหรือว่าอยากสั่งซื้อตอนนี้ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เว็บ iToolMart ได้เลยนะครับหรือว่าจะสั่งซื้อผ่าน Line ก็ได้เช่นกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้นะสวัสดีครับ